สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็มาลองเกมใน Steam ดูนะครับ เกมชื่อว่า combatmaster นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ โอ้โอ้โอ้ <laughs> อยู่ไหน ยังไงเล่นยังไง เอ้ยเอ้ยอยู่ตรงไหน ยังไง เล่นยังไงวะ <laughs> แบบนี้เลย เอ้ย อ้าว ไอ้น้อง เรียบร้อย มาดิ วู้ อุ้ย กระเด็นเลย <laughs> โอ้ย โอ้โห โหดเกิน โหดเกินจะพ่อ เล่นไม่เป็นนะเพื่อน <laughs> ยังไงจะส่งกำลังใจนะครับ ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ หน้าหลังเลยนะ เกมนี้เหมือนอะไรรู้ไหม เหมือนไอ้พีบี อุ้ยนิดเดียว เลย โอเคนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า combatmaster นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับ สามารถโหลดฟรีได้ที่ Steam ได้เลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ รบกวนกดติดตามให้ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ